ไม่เอาคลิปมาแต่ใส่พี่ <laughs> พี่จะมีคลิปในสต็อกพี่สาวนุชพี่จะถ่ายไว้ในโทรศัพท์5 วิ 6 วิ1คลิป ไปเห็นอะไรพี่ก็ถ่ายไว้5 วิ 6 วิ เป็นอะไรพี่จะถ่ายไว้6 วิไปเห็นอะไรพี่จะไปถ่ายไว้6 วิพี่จะมีคลิปในสต็อก ทุกคนถ้าเราไม่มีคลิปในสต็อก เราก็ช้าในการลง อ้าวจริงๆเราก็ช้าวันหนึ่งยายหน่อยต้องหาคลิปให้ได้ ยายหน่อยก็จะสะสมคลิปสะสมคลิปมาเรื่อยๆ ก็จะมีคลิปในสต็อกที่ลงได้ก็คือมีคลิปในสต็อกเขาเรียกว่าคลิปในสต็อกเนาะปุ๊บเวลาเราจะลงเราก็ไปเอาอยู่ในโทรศัพท์เราลงปุ๊บ ลงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปในโทรศัพท์เราลงปุ๊บไปอีกประมาณนี้สาวนุช แต่ถ้าเราจะไปถ่ายเดินหน้างานอย่างเงี้ยมันจะหายากเว้นแต่ตรงนั้นวันนั้นมีงานเยอะยายหน่อยก็จะไปอัดคลิปอัดลงมาอัดเอาอันนี้คือเป็นเทคนิคของเราเทคนิคของเราว่าเราต้องมีคลิปในโทรศัพท์เราแม่หน่อยก็เลยว่าคลิปในสต็อกเราต้องมีในโทรศัพท์เราแต่ยายหน่อยไม่ถ่ายเยอะนะสาวนุชยายหน่อยจะถ่ายแค่6 วิ 7 วิ 8 วิยายหน่อยจะไม่เกิน10สมมติว่าคลิปนี้เราลงไปแล้วนะโอ้ยวันนี้คลิปนี้คลิปลักษณะนี้ยอดวิวมันไม่ปังยายหน่อยก็จะเปลี่ยนคลิปใหม่ ยายหน่อยก็จะเอาอีกคลิปหนึ่งมาลง เพราะว่าเราเรียนรู้กับมันไงสาวนุชเราเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงเราเรียน รู้ว่า FC เราคนทั่วโลกของเราแล้วเขาชอบดูคลิปแบบไหนของเรา เราต้องเรียนรู้ช่องของเรา เราต้องเรียนรู้ช่องของเราว่าFC เราชอบแบบไหน เวลานี้ FC เราชอบแบบนี้ เวลา10 โมง FC เราชอบแบบนี้เอาจริงๆนะสาวนุชพี่วิเคราะห์ถึงขนาดนั้นเลยดิ พี่วิเคราะห์ถึงขนาดนั้นเลยดิ แต่ลงตอนเช้าน่ะ คือยายหน่อยจะพิถีพิถันในการ10 คลิปแรกก่อน10 คลิปแรกยายหน่อยจะลงรวมทุกอย่างรวมเฮฮารวมสาระรวมไม่สาระบ้าง10 แรก10 คลิปแรกจะรวมกัน10 คลิปแรกนี่เราคิดว่าต้องดีที่สุด เพราะว่าเป็น10 คลิปโจหัวของเราเราต้องทำให้ได้ปรากฏว่ายายหน่อยทำมาแล้วมันก็คือได้10 คลิปแรกแตกทุกคลิป นอกนั้นก็ทำสเปซสปาไปสำหรับยายหน่อยนะยายหน่อยจะพูดว่านุชต้องมาวิเคราะห์ช่องตัวเองใช่ต้องมาวิเคราะห์ช่องตัวเอง คือณตอนนี้นั่นคือพี่หน่อยแนะนำว่าให้นุชวิเคราะห์ช่องตัวเอง วิเคราะห์ว่า FC เรา เขาดูเขาอยากดูเราแบบไหน FC เราเขาอยากดูเราแบบไหน เวลาเราลงคลิปนี้ไปเนาะ ก็สังเกตว่าโอ้ FC ลงแบบนี้ยอดวิวมันเยอะ เราต้องมาวิเคราะห์ช่องของเราว่าเวลาไหนยอดวิวมันเยอะแล้วคลิปแบบไหน FC ชอบดู เราต้องมาวิเคราะห์ช่องของเรา นี่แหละทำไมยายหน่อยถึงบอกว่า วิเคราะห์ช่องตัวเองเนี่ยหน่อยถึงมีได้ทุกวันนี้ เพราะว่ายี่หน่อยพี่หน่อยจะใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ว่า อุ้ยทำไมคนดูยอดวิวแบบนี้เยอะจัง นั่นแหละมาวิเคราะห์อุ้ยทำไมเวลานี้ยอดวิวเยอะนั่นแหละเราต้องมาวิเคราะห์อุ้ยเวลานี้เราลงคลิปนี้FC เราชอบแบบนี้นั่นแหละให้ทำอย่างนี้ค่ะสาวนุชอันนี้คือเป็นสาระเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำช่อง พี่อยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเขาก็บอกแล้วว่าเราเนี่ยต้องดูช่องเราต้องวิเคราะห์ช่องเราว่าช่องเราเป็นยังไง <laughs> วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการทำช่องยายหน่อยไม่เก่งหรอกแต่ก็พยายามเรียนรู้ช่องตัวเองว่าต้องทำแบบไหนยายหน่อยเรียนรู้ทุกวันนะสาวนิดว่าเวลานี้ยายหน่อยก็จะเปลี่ยนแปลงว่าลงคลิปแบบนี้แบบนี้ถ้ามันไม่ได้วันหลังค่อยลงใหม่ประมาณนี้คือเราอยากทำให้ช่องเราออกมามีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพประมาณนี้คุณภาพแล้วถ้ามีคุณภาพประสิทธิภาพมันจะตามมาค่ะสาวนุชมันอาจจะใช้หลักวิชาการหน่อยอ้าวครูอ้อยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวใส่ประแจให้ครูอ้อยก่อนครูอ้อยจะได้จับไม้จับมือกับสาวนุช พี่ไม่ได้เก่งหรอกแต่พี่ก็อยากแนะนำน้องๆพี่ก็ทำไม่เก่งหรอกแต่พี่ก็อยากแนะนำว่าอยากให้น้องๆคือบางครั้งก็อยากชี้แนะชี้แหล่งเนาะว่าชี้แนะทำอย่างนี้นะบางคนก็เก่งอยู่แต่ถ้าใครเก่งแล้วแม่หน่อยต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ขออนุญาตแนะนำ คือถ้าแม่หน่อยถ้าสวัสดีคุณครูอ้อยถ้าใครเก่งแล้วแม่หน่อยต้องขออนุญาตด้วยนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะที่แม่หน่อยขออนุญาตแนะนำประมาณนี้คือเอามาแชร์ประสบการณ์อย่าพูดว่าแนะนำหรอก เรามาแชร์ประสบการณ์กันว่าประสบการณ์เราทำมาอย่างนั้นนี้พี่หน่อยเก่งมากขอที่ชมขอบคุณค่ะอย่าว่าแนะนำต่อให้เรามาแชร์ประสบการณ์ในการทำคลิปดีกว่ามาแชร์ว่าพี่ทำอย่างนี้นะ พี่ทำอย่างนี้พี่ทำได้คือเรามาแชร์ประสบการณ์อันนี้ดีๆเราก็มาแชร์